อ่อนๆก็มี เราก็เอาแต่ที่อ่อนๆเพราะมีเยอะ <laughs> เห็นไหมคะเพื่อนๆ ต้นสูงใหญ่อะ จะไม่มีรสขมเลยค่ะ แต่ถ้าคนชอบรสขมหน่อยก็ อ่อนน่าน่าน่าทานกันเลยค่ะเนี่ย เด็ดจะเด็ด วันนี้จะเด็ดยอดสะเดานะคะ หาหายอดวิวจ้า <laughs> ที่ไหนได้ บางช่อบานแต่อร่อยนะคะทุกคน สะเดาสะเดาเนี่ยคือเป็นสะเดามันมันจริงๆแต่วันนี้เราเอาตรงนี้ก่อนนะคะ ใครสนใจกันบ้างคะเนี่ย สะเดาสะเดาสะเดา สะเดาบันเลยนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้ รจนีจะพามาเก็บสะเดากันนะคะ ต้นทางนี้ ยาวยอดสะเดาอ่อนๆเนี่ยเดี๋ยวต่อไปแต่เราจะได้ทานกันเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพามาเก็บเรื่อยๆนะ <laughs> ค่ะ ที่ไหนได้ บางช่อบานแต่อร่อยนะคะทุกคน สะเดาสะเดาเนี่ยคือเป็นสะเดามันมันจริงๆ ที่ไหนได้ บางช่อบานแต่อร่อยนะคะทุกคน สะเดาสะเดาเนี่ยคือเป็นสะเดามันมันจริงๆนะ อ้าวปีนแล้วค่ะ ได้อยู่นะเดี๋ยวรจนีช่วยดึงนะคะ อ่าเดี๋ยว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  อึ๊บไม่ถึงทางจ้ารอรถต่อไป แต่จะมีทางนู้นพ่อบ้านก็บอกว่าทางต้นทางนู้นออก ออกดอกออกช่อแล้วค่ะ ก็เดี๋ยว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  อ่ะอ่ะลงมาลงมา ที่ไหนได้ บางช่อบาน แต่อร่อยนะคะทุกคน สะเดาสะเดาเนี่ยคือเป็นสะเดามันมันจริงๆอ่อนๆก็มี เราก็เอาแต่ที่อ่อนๆเพราะมีเยอะ <laughs> เห็นไหมคะเพื่อนๆ ต้นสูงใหญ่อะ <laughs> เราเราเกิดเกิดมา <laughs> อันนี้คือแบบธรรมชาติจริงๆนะคะทุกคนอ่อนน่าน่าน่าทานกันเลยค่ะเนี่ย เด็ดจะเด็ด วันนี้จะเด็ดยอดสะเดานะคะ หาหายอดวิวจ้า <laughs> นี่ค่ะก็ช่อก็กำลังกำลัง แดดก็ร้อนค่ะวันนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ ทีนี้ก็มาช่วงบ่ายๆเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บสะเดาไปฝากจ้า สะเดามันอร่อยมากค่ะขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีจ้า วันนี้ รจนีจะพามาเก็บสะเดากันนะคะ ต้นทางนี้ อย่างนู้นนึกว่าเขายังไม่ออกช่อจ้าแต่ก็มีมีออกใหม่ออก ออกใหม่ออก ออกก่อนแล้วก็บานเนาะออกใหม่ก็มีจ้ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บสะเดาไปฝากจ้า สะเดามันอร่อยมากค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมอ่อนน่าน่าน่าทานกันเลยค่ะเนี่ย เด็ดจะเด็ด วันนี้จะเด็ดยอดสะเดานะคะ หาหายอดวิวจ้า <laughs> สวัสดีจ้า วันนี้ รจนีจะพามาเก็บสะเดากันนะคะ ต้นทางนี้ ยะ อ้าวปีนแล้วค่ะ ได้อยู่นะเดี๋ยวรจนีช่วยดึงนะคะ อ่าเดี๋ยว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  อึ๊บไม่ถึงทางจ้ารอรถต่อไป แต่จะมีทางนู้นพ่อบ้านก็บอกว่าทางต้นทางนู้นออก ออกดอกออกช่อแล้วค่ะ ก็จะได้ยอดสะเดาแทน <laughs> นี่ค่ะเอาเอาเด็ดกัน แล้วมาสวนหมวกมือก็ไม่ใส่ <laughs> นี่ค่ะก็ช่อก็กำลังกำลังอ่อนๆน่าน่าน่าทานกันเลยค่ะเนี่ย เด็ดจะเด็ด วันนี้จะเด็ดยอดสะเดานะคะ หาหายอดวิวจ้า <laughs> จะได้ยอดสะเดาแทน <laughs> นี่ค่ะเอาเอาเด็ดกัน แล้วมาสวนหมวกมือก็ไม่ใส่คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บสะเดาไปฝากจ้า สะเดามันอร่อยมากค่ะขอบคุณนะคะที่รับชม <laughs> นี่ค่ะก็ช่อก็กำลังกำลัง ยอดสะเดาอ่อนๆเนี่ยเดี๋ยวต่อไปแต่เราจะได้ทานกันเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพามาเก็บเรื่อยๆนะ <laughs> ค่ะอ่า ก็พอได้ทานกันอยู่นะคะดูบางช่อออกก่อน แล้วเขาก็จะไม่ออกเป็นรุ่นนะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บสะเดาไปฝากจ้า สะเดามันอร่อยมากค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมจะไม่มีรสขมเลยค่ะ แต่ถ้าคนชอบรสขมหน่อยก็ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บสะเดาไปฝากจ้า สะเดามันอร่อยมากค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมทางจ้ารอรถต่อไป แต่จะมีทางนู้นพ่อบ้านก็บอกว่าทางต้นทางนู้นออก ออกดอกออกช่อแล้วค่ะ ก็ ยอดสะเดาอ่อนๆเนี่ยเดี๋ยวต่อไปแต่เราจะได้ทานกันเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพามาเก็บเรื่อยๆนะ <laughs> ค่ะ ที่ไหนได้ บางช่อบานแต่อร่อยนะคะทุกคน สะเดาสะเดาเนี่ยคือเป็นสะเดามันมันจริงๆที่สวนรจนีก็มีต้นสะเดาหลายต้นอยู่นะคะดูซิไม่ได้มาตั้งหลายวันพ่อบ้านก็บอกว่านึกว่ายังไม่ออกช่อไม่ได้มาดูฝั่งฝั่งทางนี้เลยจ้ะ นี่ค่ะก็ช่อก็กำลังกำลัง สวัสดีจ้า วันนี้ รจนีจะพามาเก็บสะเดากันนะคะ ต้นทางนี้ อยากคลิปรจนีจนจบ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนค่ะ จ้าก็พอได้ทานกันเนาะ จะได้ยอดสะเดาแทน <laughs> นี่ค่ะเอาเอาเด็ดกัน แล้วมาสวนหมวกมือก็ไม่ใส่อ่อนๆก็มี เราก็เอาแต่ที่อ่อนๆเพราะมีเยอะ <laughs> เห็นไหมคะเพื่อนๆต้นสูงใหญ่อะ จะไม่ เนี่ยแต่ถ้าคนชอบไม่ขมก็มันอร่อยค่ะ นี่ค่ะยอดกำลังงามๆเลยเก็บเลยนะจ๊ะ น่าเสียดายทั้ง ก็พอได้ทานกันอยู่นะคะดูบางช่อออกก่อน แล้วเขาก็จะไม่ออกเป็นรุ่นนะ <laughs> นี่ค่ะก็ช่อก็กำลังกำลัง สวัสดีจ้า วันนี้ รจนีจะพามาเก็บสะเดากันนะคะ ต้นทางนี้ อยากที่สวนรจนีก็มีต้นสะเดาหลายต้นอยู่นะคะดูซิไม่ได้มาตั้งหลายวันพ่อบ้านเขาบอกว่านึกว่ายังไม่ออกช่อไม่ได้มาดูฝั่งฝั่งทางนี้เลยจ้ะทางจ้ารอรถต่อไป แต่จะมีทางนู้นพ่อบ้านก็บอกว่าทางต้นทางนู้นออก ออกดอกออกช่อแล้วค่ะ ก็ สวัสดีจ้า วันนี้ รจนีจะพามาเก็บสะเดากันนะคะ ต้นทางนี้ อยากฝั่งนี้คือตรงนี้มีอยู่สองต้นค่ะ แล้วจะมีข้างหน้านู้นติดทางทางนู้น จะมีอยู่สามสี่ต้นต้นทางนั้นจะเยอะจ้ะ แต่วันนี้เราเอาตรงนี้ก่อนนะคะ ใครสนใจกันบ้างคะเนี่ย สะเดาสะเดาสะเดา สะเดาบันเลยนะคะ ก็พอได้ทานกันอยู่นะคะดูบางช่อออกก่อน แล้วเขาก็จะไม่ออกเป็นรุ่นนะ สวัสดีจ้า วันนี้ รจนีจะพามาเก็บสะเดากันนะคะ ต้นทางนี้ อยากจะไม่ เนี่ยแต่ถ้าคนชอบไม่ขมก็มันอร่อยค่ะ นี่ค่ะยอดกำลังงามๆเลยเก็บเลยนะจ๊ะ น่าเสียดายทั้ง ที่ไหนได้ บางช่อบานนะแต่อร่อยนะคะทุกคน สะเดาสะเดาเนี่ยคือเป็นสะเดามันมันจริงๆแต่ได้ยอดสะเดาแทน นี่ค่ะเอาเอาเด็ดกัน แล้วมาสวนหมวกมือก็ไม่ใส่ แต่ก็พอได้ทานอยู่จ้ะ วันนี้วันนี้ได้เมนูแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บสะเดาไปฝากจ้า สะเดามันอร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม <laughs> เราเราเกิดเกิดมา <laughs> อันนี้คือแบบธรรมชาติจริงๆนะคะทุกคนอ่า ก็พอได้ทานกันอยู่นะคะ ดูบางช่อออกก่อน แล้วเขาก็จะไม่ออกเป็นรุ่นนะ หนูนึกว่าเขายังไม่ออกช่อจ้า แต่ก็มีมีออกใหม่ออก